ทีนี้พาไปดูการเมืองวุ่นๆในอเมริกาบ้างดีกว่าครับ การเมืองวุ่นๆในอเมริกาตอนนี้อาจบอกได้ว่าเป็นความวุ่นวายที่เกิดจากการแตกกัน หักเหลี่ยมกัน สิ้นเชิงแล้วล่ะครับ ระหว่างอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีชื่อดังกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ก่อนหน้านี้เป็นพันธมิตรกัน ที่ผ่านมาเห็นรอยร้าว เห็นการกระทบกระทั่ง เห็นการวิพากษ์วิจารณ์กัน แต่ครั้งนี้ ดูเหมือนจะแตกกันในชนิดที่ไม่เผาผีแล้ว จากกรณีล่าสุดนะครับที่อีลอน มัสก์มหาเศรษฐีชื่อดังกลับมาวิจารณ์ร่างกฎหมายงบประมาณกลางของสหรัฐ ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเป็นร่างกฎหมายที่ยิ่งใหญ่และสวยงาม หรือ Big Beautiful Bill อีลอน มัสก์ขู่เลยนะครับว่าสมาชิกสภาคองเกรสคนไหนที่เคยหาเสียงว่าจะลดการใช้จ่ายของรัฐบาลแต่กลับเห็นชอบการเพิ่มหนี้สินครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นี้ จะหมดอนาคตทางการเมืองครับอีลอน มัสก์ยังพูดถึงการที่เขาสนับสนุนโทมัส แมสซี่ซึ่งเป็นสมาชิกสภาคองเกรสจากพรรครีพับลิกันแห่งรัฐเคนตักกี้ซึ่งเคยถูกทรัมป์วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงหลังจากคัดค้านร่างกฎหมายงบประมาณกลางในสภาและขู่ว่าจะถูกเล่นงานอย่างหนักในการเลือกตั้งขั้นต้นภายในพรรครวมทั้งจะหาชาวอเมริกันผู้มีใจรักชาติอย่างแท้จริงมาลงสมัครด้วย โดยใน X ของอีลอน มัสก์ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมคำขู่ไปยังสมาชิกสภาของสหรัฐ ที่จะผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับโดยระบุว่าใครก็ตามที่เคยหาเสียงสัญญาณว่าจะลดงบประมาณรายจ่ายแต่ยังเดินหน้าผ่านร่างงบประมาณที่ถือว่าสร้างหนี้ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาบุคคลผู้นั้นจะต้องเจอกับภาพ ที่เป็นโปสเตอร์ที่อีลอน มัสก์นำมาโชว์ บอกว่าจะต้องเจอกับภาพโปสเตอร์นี้ในการเลือกตั้งขั้นต้นปีหน้านะครับโดยภาพเป็นภาพของตุ๊กตา ถ้ามีภาพเดี๋ยวโชว์ภาพให้ดูนะครับเป็นตุ๊กตาที่ เอ๊ะคล้ายๆกับพินอคคิโอหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแล้วก็ในมือเนี่ยมีไฟลุกเลยนะครับแล้วก็เขียนข้อความภาษาอังกฤษตัวใหญ่ๆว่าโกหก ภาพดังกล่าวยังระบุว่ากฎหมายฉบับนี้จะเพิ่มหนี้ให้สหรัฐสูงถึงห้าล้านล้านดอลลาร์สหรัฐด้วย อีลอน มัสก์ยังประกาศเตรียมจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่โดยตั้งชื่อว่าพรรคอเมริกาครับ America Party โดยเขาบอกว่าพรรคนี้จะจัดตั้งทันทีในวันต่อไปหากร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่านสภา เขาเชื่อว่าอเมริกาจำเป็นต้องมีทางเลือกมากกว่าแค่พรรคเดโมแครต หรือพรรครีพับลิกันซึ่งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้เองครับอีลอน มัสก์ได้ทำโพลชิ้นหนึ่งใน X ตั้งคำถามว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่อเมริกาจะต้องมีพรรคการเมืองใหม่สำหรับประชาชน แปด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งผลสำรวจของเขาที่เขาทำเองใน X เนี่ยมีผู้ตอบเห็นด้วยมากถึงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยสำนักข่าวซินหัวสื่อทางการจีนสรุปความเคลื่อนไหวระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และนายอีลอน มัสก์ในช่วงที่ผ่านมาว่าอีลอน มัสก์นั้นได้โจมตีร่างกฎหมายงบประมาณเป็นพักๆตั้งแต่ลาออกจากกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลหรือว่า ดอช เมื่อเดือนพฤษภาคม โดยเขาเตือนว่าร่างกฎหมายนี้จะทำให้เพดานหนี้เพิ่มขึ้นอีก ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านล้านบาท ทำลายตำแหน่งงานในสหรัฐหลายล้านอัตรา และก่อให้เกิดความเสียหายใหญ่เชิงยุทธศาสตร์ต่อประเทศ ขณะเดียวกันร่างกฎหมายนี้อาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อเทสลาบริษัทยานยนต์ไฟฟ้าของมัสก์เพราะว่าจะมีการยกเลิกเครดิตภาษียานยนต์ไฟฟ้าสูงสุด สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับรถใช้แล้วและ เจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรถใหม่ โดย เจ พี Morgan Chase ประเมินว่าเทสลาอาจเสียหายสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาท อีลอน มัสก์ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับร่างกฎหมายงบประมาณเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากเงียบไปสักพัก โดยเขาบอกว่าร่างกฎหมายนี้เป็นเรื่องบ้าและสร้างความเสียหายอย่างยิ่ง ขณะที่ร่างกฎหมายนี้กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาของวุฒิสภา ซึ่งตอนนี้เข้าใจว่ากำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาช่วงท้ายๆแล้วนะครับ หลังจากพิจารณามาราธอนนานหลายชั่วโมง แล้วก็เชื่อว่าเผลอๆกฎหมายฉบับนี้จะผ่านด้วย แต่ทีเนี้ยการออกมาขู่ล่าสุดของอีลอน มัสก์บอกว่าใครที่ผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะเตรียมหมดอนาคตทางการเมืองได้เลย เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าอีลอน มัสก์เป็นผู้สนับสนุนเงินทุนสำหรับรณรงค์หาเสียงไม่ใช่แค่ประธานาธิบดีทรัมป์เท่านั้น แต่ว่ายังเป็นผู้สนับสนุนเงินทุนให้กับสมาชิกพรรครีพับลิกันหลายต่อหลายคนในการรณรงค์หาเสียงจนชนะเลือกตั้งมาแล้ว ข้อมูลที่เป็นสถิติบอกเลยนะครับว่าที่ผ่านมาอีลอน มัสก์เนี่ยให้เงินสนับสนุนผู้สมัครพรรครีพับลิกันในการเลือกตั้งปีที่แล้วถึงเกือบ สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่การจ่ายเงินเพื่อสนับสนุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐเมื่อปีที่แล้วอีลอน มัสก์ก็น่าจะจ่ายเงินสนับสนุนถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเช่นกัน ตรงนี้จะเป็นจุดวัดใจแล้วล่ะครับ จุดวัดใจว่าตกลงแล้วสมาชิกในสภาสหรัฐโดยเฉพาะฝ่ายรีพับลิกัน จะยอมให้ร่างกฎหมายงบประมาณที่ประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าเป็น Big and Beautiful Bill ขณะที่อีลอน มัสก์บอกว่าเป็นร่างที่สร้างหนี้ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกามูลค่ากว่า ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ สมาชิกสภาของสหรัฐจะเลือกฝั่งทรัมป์หรือฝั่งมัสก์กันแน่ น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีการวิเคราะห์ จากศาสตราจารย์ด้านนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยจอร์จเมสันบิลชไนเลอร์ บอกว่าท้ายที่สุดแล้วร่างกฎหมาย Big and Beautiful Bill ของทรัมป์เนี่ยน่าจะผ่านการพิจารณาของสภาครับ แม้ว่าที่ผ่านมาน่าจะมีวุฒิสมาชิกจากพรรครีพับลิกันหลายคนแสดงความไม่เห็นด้วย หลายคนก้ำก้ำกึ่งกึ่งบอกว่าจะเลือกทางทรัมป์หรือเลือกทางมัสอีลอน มัสก์ดี แต่สุดท้ายผู้เชี่ยวชาญศาสตราจารย์บิลชไนเดอร์บอกว่าน่าจะเลือกทางทรัมป์ครับ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วคงจะไม่มีใครกล้าทำลายหรือหักข้อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพราะในการเลือกตั้งขั้นต้นครั้งหน้า ประธานาธิบดีทรัมป์อาจหักข้อกลับด้วยการส่งคนของตัวเองเข้าไปทำหน้าที่ หรือแม้กระทั่งในการเลือกตั้งภายในพรรคเนี่ยได้เป็นผู้แทนแล้ว แต่สุดท้าย เขาก็ต้องจ่ายเงินจำนวนมากอยู่ดี การจ่ายเงินจำนวนมากก็ต้องมีแรงสนับสนุน แล้วสมาชิกพรรครีพับลิกัน ก็ยังเชื่อว่าคนที่พร้อมจะจ่าย ก็น่าจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์อยู่ดีหรือเปล่า นี่ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ทำให้อีลอน มัสก์พยายามแก้เกมนะครับ บอกว่า อ้าว ถ้าในเมื่อเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเมื่อสมาชิกในพรรครีพับลิกันก้ำก้ำกึ่งกึ่ง อาจจะไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายนี้ แต่ไม่กล้าหักโดนัลด์ทรัมป์เพราะกลัวจะไม่มีที่ยืนในพรรครีพับลิกัน ไม่เป็นไร ผมเปิดพรรคใหม่ พรรคอเมริกา อย่างที่อีลอน มัสก์ประกาศนะครับ ว่าถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านปุ๊บ วันต่อมาเดี๋ยวผมจะเปิดพรรคใหม่เลย แล้วก็บอกว่าการเมืองอเมริกาตอนนี้ต้องมีมากกว่าเดโมแครตกับรีพับลิกันแล้ว อ่า นี่ก็น่าสนใจนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือความสัมพันธ์ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับอีลอน มัสก์เองเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเราเห็นภาพมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ถึงความไม่ลงรอยกัน ความเห็นต่าง หรือแม้กระทั่งการปะทะคารมกัน ระหว่างทั้งสองคนนี้จากที่เคยเป็นพันธมิตรกันมาตลอด แต่การปะทะคารมความเห็นต่างในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ก็จบลงด้วยท่าทีที่ดูเหมือนทั้งสองฝ่ายพยายามไม่แตกหักกัน แต่ว่าในกรณีล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ออกมาตอบโต้อีลอน มัสก์อย่างดุเดือดเช่นกันนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าการที่อีลอน มัสก์ออกมาต่อต้านร่างกฎหมายงบประมาณ Big and Beautiful Bill ฉบับใหม่ที่ว่านี้มันไม่ใช่เหตุอะไรหรอก เพราะว่าเขาเสียผลประโยชน์ โดยอ้างว่านายอีลอน มัสก์ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลสหรัฐมากกว่าใครก็ตามในประวัติศาสตร์จากการทำธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าของเขา ประธานาธิบดีทรัมป์อ้างว่าหากไม่มีเงินสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐ โชว์รูมรถ ของเทสลา ก็อาจจะต้องปิดตัวเป็นจำนวนมาก และอีลอน มัสก์เองก็คงจะต้องเดินทางกลับบ้านเกิดที่แอฟริกาใต้ไปแล้ว เขายังตอบโต้ในอีลอน มัสก์ด้วยนะครับ ต่อไปนี้ไม่ต้องยิงจรวดแล้ว ไม่ต้องยิงดาวเทียมกันแล้ว เลิกผลิตรถยนต์ไฟฟ้าซะ ถ้าทำแบบนี้ได้เผลอๆสหรัฐอเมริกาก็อาจจะประหยัด แล้วก็เสนอด้วยนะครับ ให้หน่วยงานควบคุมประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณ ดอช เนี่ยที่อีลอน มัสก์เคยคุมอยู่เนี่ย เอ๊ะลองมาตรวจสอบเรื่องเหล่านี้ไหม ไปเลิกยิงจรวดไหม ไปเลิกผลิตรถยนต์ไฟฟ้าไหม ไปเลิกยิงดาวเทียมไหม อาจจะประหยัด เงินได้มหาศาลเลยนะ ในในโพสต์นี้ ที่ประธานาธิบดีทรัมป์โพสต์ผ่าน Truth Social เขายังยอมรับด้วยนะครับ บอกว่า เรื่องนี้อีลอน มัสก์รู้ดีว่าก่อนที่อีลอน มัสก์จะเข้ามาสนับสนุนตัวของทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเนี่ย ตัวของเขาก็คือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเคยเป็นคนที่ต่อต้านรถยนต์ไฟฟ้าอย่างรุนแรง จนกระทั่งอีลอน มัสก์เป็นส่วนหนึ่งของทีมหาเสียง เขาก็เปิดรับรถยนต์ไฟฟ้า ประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ดี แต่ทุกคนไม่ควรถูกบังคับให้มีรถยนต์ไฟฟ้าเป็นของตัวเองครับ อ่ะ ดูเดือดนะครับ ถ้าเป็นภาษา ชาวบ้านเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าอย่างนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งสองคนไม่เผาผีกันแล้วหรือเปล่า ดูสิครับ จากคนที่เป็นพันธมิตรทางการเมืองสำคัญนะ แล้วถ้าย้อนกลับไปในช่วงการเลือกตั้งสหรัฐเนี่ย มีบทวิเคราะห์ถึงขั้นว่าการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐได้เนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะอีลอน มัสก์เป็นแรงสนับสนุนสำคัญนะ ถ้าไม่มีอีลอน มัสก์ ประธานาธิบดีทรัมป์ก็อาจไม่ได้เป็นผู้นำสหรัฐแล้วก็ได้ ความสัมพันธ์ทั้งคู่ดูจะราบรื่น เป็นไปได้สวยในช่วงแรกๆนะครับ แต่ผ่านไป ไม่นานไม่กี่เดือน ความสัมพันธ์มาถึงจุดที่อย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่เผาผีกันแล้วหรือเปล่า นี่นี่ก็เป็นภาพหนึ่งที่เป็นภาพที่สะท้อนความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมนะครับ ก็คือการที่อีลอน มัสก์เอารถกระบะไฟฟ้าของเขาเนี่ย มาอวดโฉมที่ทำเนียบขาวนะ ตอนนั้นคนค่อนแคะเป็นอย่างมากว่า ทำไมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถึงยอมให้ทำเนียบขาว กลายเป็นโชว์รูมของเทสลาไปได้ ก็เป็นเสียงวิจารณ์กลับไปที่ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ แต่สุดท้าย ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะยุติลงอย่างจริงจัง มากขึ้นทุกทีแล้ว ชวนคุยในประเด็นนี้นะครับ แล้วก็
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.